สวัสดีครับพบกับผมทีเดเอลวันนี้มีฟุตบอลมาฝากกัน3คู่อีกเช่นเคยครับ เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของวันที่ 19 เดือนตุลาคม 2564 ครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างเรดบูลซัลซ์บวร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของโวล์ฟสบวร์ก จากสถิติการเฝ้ารังในบ้านของซัลซ์บวร์กนั้น 5 นัดหลังสุดถือว่าชนะไปถึง 5 เกม ไม่เคยแพ้ให้ทีมไหนเลยแม้แต่เกมเดียว วันนี้ผมให้ต่อเรดบูลซัลซ์บวร์กครึ่งลูกครับ เตะในบ้าน ซัลซ์บวร์กไม่แพ้อย่างแน่นอนครับ ให้ต่อครึ่งลูกเรดบูลซัลซ์บวร์กครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของมัลโม่เชลซีนั้นพวกเขาลุ้นการันตี เรียบร้อย 3 แต้มแรก โดยการเอาชนะเซนิตปีเตอร์สเบิร์กมาได้ เกมนี้พวกเขาได้เปรียบเตะในบ้านมัลโม่ นัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับยูเว่ไปถึง 3-0 วันนี้ออกมาเยือนนอกบ้านคาดว่าเจอความเหนียวแน่นของเชลซีนั้น อาจจะต้านไม่อยู่ 2 เม็ดสำหรับเชลซีมีแน่นอนครับ วันนี้ให้ต่อเชลซี 2 ลูกควบครับ รอลุ้นเม็ด3ลุ้นกินเต็มครับ ส่วนคู่ที่ 3 นั้นก่อนจะฟังคำวิเคราะห์นั้น ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 นั้นเป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิก เบนฟิก้านั้นพวกเขานัดล่าสุดสามารถเอาชนะ บาร์เซโลนาไปได้ 2-0 ด้วย การได้เปรียบในการเล่นในบ้านของเบนฟิก้านั้นถึงจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ช่วงนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นของไบเยิร์นมิวนิกถึงจะออกมาเยือนก็ตามแต่วันนี้ผมให้ต่อบาเยิร์นลูกควบ ลุ้นเม็ด2รอลุ้นกินเต็มสำหรับบาเยิร์นมิวนิกให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกครับหลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมหมายวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ